모든 건 방금 넌 들이키나 이제 돌이킬 수도 없다. 이건 분명 위험한 중독. So bad, no one can stop her. Her love, her love, 오직 그것만 바라. 인형의 사랑하는 뿐이야. She's on this fantasy. 허무한 그의 시해. Oh, you want me. Oh, you got me. Oh, she loves me. 좋아 더욱 갈망하고 있어. 숨을 걸어 너무나 못 참고 말해줘. 사랑은 건 중독 overdose. 시간이 지날수록 내 눈을 무너져. 점점 깊숙이 빠져간다. Oh, too much. 너야, your love. 이건 overdose too much. 너야, your love. 이건 overdose.
노리는 그 속으로 온거 본능은 너를 갈게 해 좀 더.
급해진 숨으로 지우시킨 후에 전유 그리고 한숨.
Her love, her love, 사랑이란 같은 내게 헤어나올 수 없는 destiny.
뜨거워졌지에 열심히 모른 기대해.
Oh, you want me. Oh, you got me. Oh, she loves me. 계속 너만 그리고 그리나. 숨을 걸어 언제나 못 참고 말해줘. 사랑이 건 중독 overdose. 시간이 지날수록 내 눈 풀어져. 점점 깊숙이 빠져간다. Oh, too much. 너야, your love. 이건 overdose too much. 너야, your love. 이건 overdose.
내게 물어봐. 내가 변한 건지.
심장이 막혀버린
멈출
수 없어. 이미 가득한 널.
지금은 숨 You in my heart.
E X O
너를 만고 모두를 바친다. 온몸이 떨려와 계속 싶어요. 아직 모자라. 소주 페티션 주식이 아직 이 순간을 잡아. 지두는 멈추지 마. 너무 좋아. Can't stop. Hey doctor 지금이 터닝하진 않아. 시시한 수 없는 이 그래서 너무 나타나. 이게 끊임없이 내 조금 과로 맛이 가신다.
내가 사는 이유 난 너란 탄도함의 중독.
너무 어려운 너가 필요해. 하루 너 나는 거질 수 없어. 벗어나고 싶지 않지 천국 같은 너. 긴 이것이 아름다워해. Oh too much 너야 Your love 이건 overdose too much 너야 Your love 이건 overdose.
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังให้กับหนุ่มๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ มาเดี๋ยวขอเชิญด้านหน้าเลยนะฮะ แล้วขอเชิญครับคุณต่อคุณโอบคุณไอซ์ด้วยนะครับบนเวทีด้วยนะฮะ โอ้โห มาอย่าง เอ็กโซ เลย Overdose นะ เดี๋ยวเชิญขยับขึ้นหน้านิดนึงครับ มาเลยครับต้อนรับต่อโอบไอซ์ด้วยครับนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หนุ่มๆก่อนแล้วกันนะครับ ขอตัวแทนนะครับ ในเพลงของ Overdose สักสองคนแล้วกัน เจมส์กับแบงค์นะฮะ เจมส์กับแบงค์ เป็นไงบ้างครับ ในการ มาเต้น cover เพลง Overdose ของ เอ็กโซ ซ้อมกันนานไหมครับ เพราะนี่คือโชว์พิเศษที่มีเฉพาะในงานแถลงข่าวเท่านั้น
นานครับคือว่าคือตอนแรกแต่ละคนพวกเราก็ ไม่ได้มีทักษะการเต้นเลยก็คือเราต้องฝึกซ้อมตั้งแต่ตอนนั้นมา
ครับ
แล้วก็ได้เข้าเพลงประมาณเอ่อรวมเวลาทั้งหมดก็ประมาณ สอง เดือนครับแล้วก็
สองเดือน
คือเป็นเพลงที่เต้นยากมากแล้วเขาก็ คือ เอ็กโซ ก็เป็นศิลปินที่แบบเต้นเก่งมากแล้วก็คือทุกอย่างเขาดีไปหมด
ครับ
แล้วก็คือมัน ก็ค่อนข้าง ที่จะกดดันแล้วก็ลำบากใจมากครับผม
ครับ แต่เมื่อกี้ออกมาผมนึกว่าบอยแบนด์เลยนะ โหยังหล่อเลย อีกท่านหนึ่งครับเป็นไงครับ
ครับ ก็ที่จริงแล้วเรา
ตรงตรงตรงนั้นมันมีรังมดเหรอครับ ฮะ อ๋อ
ครับครับจริงๆแล้วคือเรามีเวลาเรียนประมาณแปดครั้งแต่ว่า
แปดครั้งเองเหรอ
ใช่ฮะแต่ว่าเราก็แบบว่านัดกันซ้อมรวมกันเองอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ใช่พอพอมันแบบเราต้องมีการร้องภาษาเกาหลีด้วยมันเลยแบบต้องฝึก มากเลยแต่ว่าคือเราทุกคนก็พร้อมใจตั้งใจกันเพราะว่าเราอยากให้แฟนคลับที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยฮะ
ครับ ดี ครับ
อยากให้เห็นพวกเราเต็มที่กันทุกคนครับ
โอ้โห โอ้ ร้องเกาหลีด้วย เต้นแบบเกาหลีด้วย ไม่ธรรมดาจากการซ้อมแค่แปดครั้ง มาถึงรุ่นใหญ่บ้างดีกว่าครับ ต่อไอซ์ครับ เมื่อกี้ไม่รู้จะโอบใครกับใครเลยนะครับ นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นไงครับทั้งสามท่านนั้น ซ้อมกันนานไหมครับสำหรับโชว์พิเศษในวันนี้งานแถลงข่าว
นานไหมเหรอคะ จริง ๆ ก็ไม่นานเนาะประมาณ กี่ครั้งได้โอบ
ประมาณ
อ่ะอ่ะคิดนานไปประมาณ
เอ่อ ห้าหกครั้ง
ได้ยินว่าต่อนี่โดดซ้อมบ่อยเหรอครับ
อ่าไม่ไม่ใช่โดดครับผม
นะครับ เห็นเห็นไอซ์บอกต่อไม่ค่อยมาซ้อมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเว
มันมีมันมีเหตุผลอยู่ใช่ไหม
อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
อ่ะว่าอะไรครับ
เวลาไม่ตรงกันค่ะ
อ๋อ
ครับ
คืออยู่คนละคนละประเทศ
ต่อต่อไปเกาหลี
ไม่ครับมีมีมีช่วงหนึ่งผมไปทำงานเกาหลีมาเลยแบบว่าไม่ได้ซ้อม
อ๋อแต่เห็นบอกว่าไปเกาหลีคุณก็ไปซ้อมเต้นที่เกาหลีด้วย
โอ้ยแน่นอนครับผม
อ๋อ ไม่ธรรมดา ส่วนไอซ์กับโอบก็อยู่ที่เมืองไทยก็ซ้อมกันไปก่อนสองคน
ครับ
ใช่ค่ะก็มีคิวตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างแต่เราก็ซ้อมซ้อมหนักมาก
ได้อยู่รวมกันสามคนนี่กี่ครั้ง
อุ้ยน้อยเนาะ
สองครั้ง
ก็คือวันนี้นะครับที่อยู่รวมกัน
สองสามครั้งเองค่ะ
<laughs> ที่อยู่รวมกันสามคนก็คือวันนี้วันแรก
ครับ
<laughs> จะบ้าเหรอนะฮะคือซ้อมกันมาสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะแต่นี่คือแค่น้ำจิ้ม
ใช่
ครับ
ของงานแถลงข่าววันโชว์จริงจะมีอะไรที่มันอลังการกว่านี้ใช่ไหมฮะ ครับ
แน่นอนครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านฝากถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะครับว่าโชว์นี้มันเป็นแค่น้ำจิ้ม ถ้าสมมติว่าอยากเจอโชว์จริงๆเนี่ย สิบเก้ายี่สิบ ธันวาเจอกันแน่นอนครับ
ครับนะฮะ ไอซ์ครับเชิญครับ
ค่ะก็พวกเราทุกคนเลยค่ะคือตั้งใจซ้อมมากเพราะว่าอยากให้โชว์ออกมาดีที่สุดบางบางอย่างเราไม่เคยทำขนาดนี้เนาะบางคนก็ต้องซ้อมหนักมากจริงๆค่ะแล้วก็กดดันมากก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดูกันจริงๆที่ สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาคมยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
คือปกติเป็นคนเซ็กซี่ป่ะครับแต่เมื่อกี้เต้นเซ็กซี่มาก
ไม่ถนัดจริงๆถนัดท่าแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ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 
แบบไม่ไม่ค่อยเซ็กซี่แต่นี่คือเต็มที่มาก
ปกติถนัดท่าเต้นเหมือนในหนัง
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้มาเซ็กซี่เลยคนละทางกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็ของผมนะฮะวันนี้ก็ถือเป็นการแนะนำตัวกับ StarTech กับทุกคนที่มาณที่นี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะฮะกับคอนเสิร์ตที่ที่ผมคิดว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยที่เราทำอะไรกันแบบนี้แล้วก็เราทำกันด้วยใจนะฮะแล้วเราก็มีใจอยากให้ทุกๆคนมาหวังว่าทุกๆคนจะให้ใจพวกเรามาด้วยนะครับยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ครับเจมส์ครับเชิญชวนมาคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผม
ไปสตาร์เทคกับพวกเรา
ครับ
เอาอยากกินกินเลยสิกินเลยเชิญครับเจมส์ครับ
ก็นี่ผมผมก็
เดี๋ยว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 เวลาน้องเจมส์พูดขอให้น้องเจมส์พูดก่อนพอพูดจบปุ๊บกรี๊ดเลยนะโอเคนะโอเค
คือก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมด้วยแล้วก็หลาย ๆ คนแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานนี้มากครับทั้งพี่ๆทีมงานทุกคนทุก ๆ ฝ่ายนักแสดงทุกคนคือมันต้องออกมาดีแน่นอนครับผม
โอเคโอเคมาเป็นคิวมาเป็นคิวแบงค์ครับแบงค์
ครับ
อ่าเอาอยากกินแบงค์กินเลยโอเคเงียบ เราจะมาฟังเสียงหล่อๆของน้องแบงค์กันนะครับเชิญครับน้องแบงค์ครับ
ครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้มันแค่น้ำจิ้มฮะเพราะว่าเรามีโชว์แค่แบบสามโชว์ในวันนี้ใช่ไหมฮะเฉพาะของแบบนักแสดง
ครับ
จี ที เอช อย่างเงี้ยยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยฮะที่ยังไม่ได้มาโชว์ฝีมือให้ทุกคนดูยังไงก็มาเจอกันเยอะนะฮะสิบเก้า ยี่สิบนี้ครับเอ้ยสิบเก้า ยี่สิบธันวานี้ครับผม
ครับเออสิบเก้ายี่สิบนี้เร็วไปนะครับ
ก็ ขอโทษครับ
ซ้อมซ้อมไม่ทันนะคะสิบเก้ายี่สิบ
ครับ
พี่จีน่ากับพี่วุฒิหน้างงเลยนะครับสิบเก้ายี่สิบนี้เฮ้ยจะเอาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับเออ
ครับผมตื่นเต้นนะครับพอดีแบบเห็นแฟนคลับมาเยอะก็อยากจะให้ทุกคนได้รับอะไรดีๆกลับไปครับผม
อ๋อ เห็นตอนแรกก่อนขึ้นเวทีจะตัดเสื้อโชว์กล้ามท้องด้วย นะฮะ แบงค์บอกว่าเดี๋ยวรอดูวันคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับขอบคุณครับศิลปินจาก จี ดี เอส ทุกท่านครับขอบคุณขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ ขอบคุณนะครับระวังกองครับระวังกองด้านหลังโอเค นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นฮะแขกผู้มีเกียรติครับและพี่ๆสื่อมวลชนครับผมบอกแล้วว่าโชว์เซอร์ไพรส์ของเรานะครับจัดให้เฉพาะงานแถลงข่าวเท่านั้น